ทราบมาว่าที่นี่เนี่ยนอกจากจะคิดค้นวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว ยังเหมือนกับคอยตรวจสอบมาตรฐานคุณภาพของวัคซีนโควิด สิบเก้า เอ่อ หน่วยงานอื่นๆด้วย
ใช่ครับ มันเป็นความเชี่ยวชาญที่ที่ทางทีมวิจัยทำได้
ค่ะ
ก็คือเราสร้างไวรัสตัวแทน คือเราไม่มีห้องปฏิบัติการที่ทำงานกับเชื้อได้ แต่เราสามารถสร้างไวรัสตัวแทนคำว่าไวรัสตัวแทนก็คือเป็นไวรัสที่ไม่ก่อให้เกิดโรคอะไรกับร่างกายของเรา
อ่า
เราสามารถที่จะเอาตัวโปรตีนสไปค์ตัวเปลือกหนามของโควิด สิบเก้า เข้ามาใส่ในไวรัสตัวแทนเหล่านี้เพื่อที่จะบอกว่าไวรัสตัวแทนเหล่านี้เนี่ยจะสามารถถูกจับได้ด้วยแอนติบอดีหรือสารต่างๆที่วัคซีนสร้างขึ้นเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหน
อื ม
ถ้าแอนติบอดีมีมากแอนติบอดีเป็นตัวดีก็จะสามารถยับยั้งการเข้าสู่เซลล์ของไวรัสตัวแทนเหล่านี้ ซึ่งไวรัสตัวแทนเหล่านี้ข้อดีของเขาก็คือว่าเราสามารถปรับตัวสารพันธุกรรมที่จะไปอยู่บนไวรัสตัวแทนเหล่านี้ได้ตามพันธุกรรมของไวรัสที่มันกลายพันธุ์ไป
อืม
เช่นไวรัสสายพันธุ์อังกฤษไวรัสสายพันธุ์อินเดีย
ค่ะอืม อ่า อ่าอ่า
อาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นๆในอนาคตเราสามารถเตรียมการก่อนล่วงหน้าได้โดยใช้ระบบไวรัสตัวแทน
อืม
เพื่อที่จะมาตอบคำถามว่าถ้าหากไวรัสต่างๆต่างๆเหล่านี้เข้ามาในประเทศ
อืม
แล้วภูมิคุ้มกันจากวัคซีนที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคสองเข็ม หรือแอสตราเซเนกาสองเข็ม หรือแม้แต่วัคซีนทางเลือกคนไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ย
ค่ะ
สามารถมีภูมิคุ้มกันมากเพียงพอต่อการยับยั้งการติดเชื้อของไวรัสเหล่านี้ได้มากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เราทำได้นะครับ
อืม
โดยทีมวิจัยของของสวทชเอง เราก็จะเป็นหน่วยงานที่จะ support หรือช่วยสนับสนุนงานวิจัยให้กับทีมวิจัยอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทางของใบยาเอง
ค่ะ
หรือทางองค์การเภสัชกรรมเอง
อืม
เราก็ยินดีที่จะช่วยในการที่จะตอบคำถามตรงนั้นของเขาได้ครับ
คอย support ด้วย ค่ะ เห็นว่าเหมือนกับมีเชื้อไวรัสที่สายเป็นสายพันธุ์ไทย
คำว่าสายพันธุ์ไทยนี่อาจจะไม่ได้เป็นสายพันธุ์ไทยจริงๆนะครับ มันก็คือเป็นสายพันธุ์ที่มีหน้าตาแตกต่างออกไปแต่มาจากต่างประเทศ
อ่า อืม อื
แล้ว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 เรามาแยกเชื้อได้ในประเทศไทย
ม
ปรากฏว่าพอแยกเชื้อในประเทศไทยเราเป็นคนส่งข้อมูลไปที่ฐานข้อมูลก่อนทำให้เวลาคนเขาตรวจวัดกลับมาเนี่ยเขาพบว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่คนไทยทำได้เขาเลยเรียกว่าสายพันธุ์ไทยแต่จริงๆความหมายคือ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ไวรัสตัวนี้ไม่ได้อยู่ในประเทศไทย เพียงแค่ว่าเราไปตรวจจากชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศแล้วอยู่ใน
อื ม
state quarantine
อ่า ดรมองยังไงบ้างคะในเรื่องของการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ อีกนานแค่ไหนที่คนไทยเราจะได้ใช้วัคซีนตัวนี้คะ
ครับอันนี้ผมมองเป็นเหรียญสองเหรียญสองด้านนะ เป็นเหรียญด้านดีกับเหรียญด้านไม่ค่อยดี
อืม อ่าอ่า
เหรียญด้านดีคือเราไม่เคยมาถึงจุดนี้มาก่อนเลยผมทำงานวัคซีนมา
อืม
สิบห้า ปี ทุกอย่างที่เราทำมาตั้งแต่เรื่องของการทำวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดนก หรือแม้กระทั่งวัคซีนของสุกรเองเนี่ย
ค่ะ
งานวิจัยจะถูกปิดกั้นอยู่แค่ระดับแค่ต้นน้ำ ก็คือเราสร้างเราสร้างไวรัสหรือสร้างวัคซีนออกมาได้ ทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนั้น พอเราจะต้องการที่จะส่งมอบวัคซีนของเราไปให้มือไม้ต่อไปเพื่อที่จะผลิตหรือเอาไปใช้จริง เราจะมีปัญหาเกิดขึ้นมากมาย นั่นคือปัญหาของวัคซีนในอดีต
อ
โควิด สิบเก้า ทำให้เราสามารถฝ่ากำแพงตรงนี้ไปได้นะครับ ตอนนี้คือมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาหาเราพร้อมที่จะเอาวัคซีนของเราเนี่ยไปทำ
โอ้โฮ อืม
เอ่อ เพิ่มปริมาณอยู่ในระดับอุตสาหกรรมได้
อื
นะครับ พร้อมที่จะไปใช้จริงได้ในมนุษย์
ม
เป็นก้าวกระโดดของงานวัคซีนของประเทศไทยเลยครับ แต่ถ้าเกิดในด้านที่ไม่ดีเนี่ยมันเรื่องของความช้าของของการทดสอบ
อืม
ถ้าประเทศไทยเรายังขาดสถานที่ทดสอบสัตว์ทดลองที่ได้มาตรฐาน
อืม
หรือมีมีปริมาณมากพอที่เราจะเป็นไม่ต้องรอเป็นเวลาหลายๆเดือนเพื่อที่จะเอาวัคซีนของเราออกมาใช้จริง เพราะว่าเวลาเป็นไม่กี่เดือนเนี่ยมันหมายถึงวัคซีนที่คนไทยอยากจะได้
อืม
เราต้องเจอกับโรคระบาดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วเราเราไม่สามารถทำนายได้ครับว่าในอนาคตเราจะเจอโควิด
อืม
ยี่สิบเอ็ด
อืม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามอีกหรือเปล่าในอนาคต
อากลายพันธุ์อีกนะคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าวัคซีนจะไปได้อีกไกลมาก แล้วถ้าเกิดเราเราจับมือกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำก็คือเรานักวิจัย
อืม
กลางน้ำคือคนผลิต
ค่ะ
ขยายขนาดคุยกันให้มากๆขึ้นว่าเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมโยงกันขนาดไหนตามกันให้ทัน เหมือนกับเราวิ่งผลัดนะครับ
เออ
เราไม่สามารถวิ่งผลัดด้วยไม้เดียวได้
ค่ะ
เราต้องมีสี่ไม้แล้วสี่ไม้จะต้องวิ่งไปพร้อมๆกัน พอไม้ที่สองเสร็จต้องไปที่ไม้ที่สามก็คืออย
อืม อืม
อย.ก็ต้องรับฟังแล้วต้องเห็นเห็นความข้อจำกัดหรืออะไรที่เราจะสามารถที่จะทำมันไปไปต่อได้เร็วขึ้น แล้วข้อที่สี่ก็คือหน่วยงานทางรัฐบาลหรือทางโรงพยาบาลที่จะเอาไปใช้วัคซีนจริงๆ ให้ผล feedback กลับมาเพื่อเราจะได้ทราบว่าวัคซีนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลอะไรที่เราจะต้องปรับ
อืม
ถ้าสี่ไม้นี้ไปด้วยกันได้ เป็นองค์คาพยพลักษณะแบบนี้ผมว่างานวัคซีนไทยไปได้สวยแน่นอนครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะท่านดรอนันต์จงแก้ววัฒนาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการไบโอเทคสวทชนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือการใช้องค์ความรู้ในการพัฒนานวัตกรรมและผลงานวิจัยค่ะและถ้าหากนวัตกรรมและผลงานวิจัยเหล่านี้สามารถนำไปต่อยอดและใช้งานได้จริงไม่ใช่แค่เพียงประโยชน์ที่ประเทศไทยเราจะได้รับเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพให้โลกรู้ว่าคนไทยเราก็ทำได้ค่ะหมดเวลาของรายการ Insight at twenty-five minutes แล้วดิฉันอุ๊บอิ๊บนิชการผลเกตต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ